สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบลอีกครั้งนะคะ ในรายการไอสัตค่ะนี่วันนี้รู้เลยว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน ตอนนี้ถ้าใครตาม ไอ จี เบลอยู่นะคะ จะรู้ว่าเบลจะมีรูปนกถ่ายอัพขึ้นเยอะมากๆเลย ก็เลยคราวนี้ตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนกตัวนี้กันดีกว่าค่ะ นกตัวนี้จะเป็นนกอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันเลยค่ะ
พวกเราคือนกแก้วที่ตัวเล็กที่สุดนะ เราอะต่างจากนกแก้วพันธุ์อื่นๆ ตรงที่ว่าพวกเราค่อนข้างจะผู้ดี ไม่โวยวายเสียงดัง ก็ไม่รู้ทำไมคนชอบสับสนระหว่างพวกเรากับเลิฟเบิร์ดจังเลย ทั้งๆที่เลิฟเบิร์ดน่ะเสียงดังกว่าพวกเรา ตัวก็ใหญ่กว่าพวกเราตั้งเยอะ ที่สำคัญน่ะ พวกเราสามารถแยกเพศได้ด้วยตาเปล่าตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ไม่เหมือนพวกนกป่าขอทั่วๆไปหรอกที่ต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเป็นเพศอะไรกันแน่ ที่สำคัญพวกเราก็ชอบเล่นของเล่นแล้วก็ขี้อ้อนมากด้วยแหละ หลายๆคนก็เลยชอบเรามากเลย
เทปนี้จะมีเบลพูดคนเดียวเนี่ยมันก็จะดูเขินๆอยู่นะคะ เพราะว่าเบลก็เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงได้ไม่นานเหมือนกัน ฉะนั้นเดี๋ยวเบลจะพาไปพบกับอาจารย์สมพงษ์ชื่นอิ่ม ซึ่งท่านเนี่ยเป็นคนที่เพาะเลี้ยงนกฟอพัสแล้วก็มีนกฟอพัสสวยๆเยอะมาก
ค่ะ ตอนนี้เบลก็อยู่ที่ฟาร์มสยามฟอพัสแล้วนะคะ ที่เบลบอกว่าจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูนกฟอพัสกันค่ะ แล้วก็จะขาดบุคคลผู้นี้ไปไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากในวงการฟอพัสค่ะ อาจารย์สมพงษ์ชื่นอิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์หลายๆคนบอกเลยว่าบางทีเห็นสีปุ๊บรู้เลยว่ามาจากบ้านอาจารย์แน่นอน เพราะว่านกบ้านอาจารย์มีสี แล้วก็มีเหมือนกับว่ามี marking ที่เป็นเอกลักษณ์มาก
เชิญเลยครับเชิญยินดีอ่านี่ก็เป็นโรงเรือนสำหรับใช้เพาะขยายพันธุ์นะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน อ๋อ
นกฟอพัดนะของผมในนี้ก็มีอยู่ประมาณร้อยแม่นกฟอพัดนะก็จะมีไซส์นะครับประมาณห้านิ้วซึ่งถือว่าเล็กที่สุดเพราะวัดช่วงหัวถึงช่วงหางค่อนข้างเงียบ เสียงน้อยนะครับตัวฟอพัดเองเนี่ยก็มีมีความใกล้เคียงกับนกหลากหลายชนิดเช่นสีสันอะไรต่างๆคล้ายคลึงกับนกเลิฟเบิร์ดนะครับขนาดลำตัวก็ใกล้เคียงกับนกหงส์หยกอาหารเสริมบางอย่างเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับนกพวกคีรีบูนหรือพวกฟินเจ็ดสีนะครับแล้วถ้าเทียบกับกับนกนกในบ้านเราในธรรมชาติบ้านเราพวกแก้วหกนะฮะหกเล็กอะไรเงี้ยเขาก็ยังมีการปีนป่ายอะไรคล้ายๆกันนะครับขนาดใกล้ๆเคียงกับแก้วหกเล็กบ้านเราอะไรเงี้ยสียอดนิยมของนกฟอพัดจริงๆแล้วผมไม่อยากใช้คำว่ายอดนิยมคือเราต้องเข้าใจว่านกเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งสวยงามถ้าจะใช้คำว่านิยมเขาก็จะนิยมตัวที่มัน คนอื่นไม่มี สีที่คนอื่นไม่มี แต่ทุกคนเนี่ยต้องการใฝ่ฝันหมดแหละแต่ใครจะมีกำลังซื้อแต่ถ้าถามว่าปริมาณที่มีผู้ที่เลี้ยงมากที่สุด นะเป็นสีไหนก็จะเป็นสี สีฟ้าราคาเนี่ยมันสามารถจับต้องได้กับคนทุกระดับแม้กระทั่งในต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับคนที่เลี้ยงก็จะพบว่าจะเป็นสีฟ้าซะมากเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะจับต้องได้ง่ายคือถ้าสีอมตะเนี่ยสีเขียวมันคือสีในธรรมชาติสีต่อไปก็คือสีฟ้าคือสีฟ้ามันเป็นมีความสวยในตัวของมันเอง นะครับกับอีกอันหนึ่งคือสีเหลืองตาแดงหรือที่เขาเรียกว่าลูติโนนกสีเหลืองตาแดงเนี่ยไม่ว่านกประเภทไหนคนก็ต้องการสีอื่นมันจะราคามันจะ drop อย่างรวดเร็ว นะครับแต่พวกเนี้ยจะอยู่และคนก็จะถามหาแต่พวกเนี้ยนะ
กรงที่เหมาะกับการเพาะพันธุ์ค่ะ
ถ้าเรามีบริเวณมีพื้นที่นะครับเราแนะนำให้ใช้เป็นกรงผสมสามกรงเพาะเบอร์สามครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์ในการที่ลูกนกเวลามันลงมาหัดบินอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ขยายร่างได้ดีนะครับแต่ถ้าถ้าเรามีพื้นที่จำกัดนะครับก็แนะนำให้เป็นกรงหมอนใหญ่นะครับซึ่งเป็นกรงหมอนใหญ่ที่สามารถเอารังไข่เข้าไปใส่ในในนั้นได้หรือถ้าไม่ไม่ได้เราก็เอารังแขวนไว้ข้างนอกอย่างของผมเนี่ยจะเห็นว่าของผมเอารังไว้ข้างในทั้งหมดเลย
อืม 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 อ่าฮะ
นะครับอันนี้เป็นเพราะว่าพื้นที่ผมจำกัด
มันจะรบกวนนกที่อยู่กรงล่างๆไปหรือเปล่าคะว่าถ้าเกิดเวลาที่เขาจะผสมพันธุ์กันเนี้ยมันอารมณ์มันจะมันว่าห้องติดติดกันแล้วมันสะเทือนไปหมดเนี่ย
ครับ อันนี้ไม่ไม่ได้เป็นผลเสียนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผลดีเสียมากกว่าเพราะว่าเขาเขาได้เห็นนะครับพฤติกรรมแล้วเขาก็เป็นการกระตุ้นนะทำให้นกเนี่ยช่วยทำให้เขามีความอยากที่ผสมพันธุ์
อ๋อคือเห็นกรงข้างๆแล้วเราก็จะเลยบ้างทีนี้การจับนกเข้าคู่กันมันมีปัญหาหรือเปล่าคะอาจารย์
มากขึ้นใช่ นะ ครับ ในการเข้าคู่นกเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้นะเราก็อาจจะเข้าคู่ตั้งแต่เขาเริ่มแยกออกมาจากพ่อแม่ นะครับอันนี้ก็จะจะง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นนกที่
อืม
โตแล้วนะครับการเข้าคู่เนี่ยเราต้องคอยหมั่นเฝ้าว่าเขาตีกันไหมถ้าเขาไม่ตีกันนะครับก็โอเค ใช้ได้แต่ถ้าเขามีการจิกตีกันเราก็คงต้องแยกออกเพราะว่าไม่งั้นก็จะทำให้เกิดอันตรายกับตัวนกนก Forpus เหมาะสมกับคนทุกทุกประเภทคือว่ามันเป็นนกที่มันขี้อ้อน นะครับมันจะติดคนเจาะแจ๊ะฉอเลาะเสียงไม่ดังนะครับเลี้ยงในคอนโดอพาร์ตเมนต์นะห้องพักอะไรนะหอพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ได้รับความนิยมคนที่มีเวลาน้อยอยากจะเลี้ยงนกในกลุ่มแบบนี้หรือว่านก Forpus เนี่ยนะครับว่าอาจจะมีปัญหาในช่วงแรกในช่วงที่ยังเป็นลูกป้อนเราก็มีคำแนะนำว่าให้เอาไปป้อนที่ทำงานได้นกมันตัวเล็กเราใส่กล่องเล็กๆไปได้นะครับพอถึงวัยปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะกินเองเป็นก็ไม่ต้องห่วงนะครับนะก็แค่ดูแลตอนเช้าอาจจะเล่นกับเขากลับมาก็ก็อาจจะรีแลกซ์ดูทีวีก็เอานกออกมาเล่นการเลือกเลือกเลี้ยงนก Forpus เนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียเนี่ยมีอุปนิสัยไม่แตกต่างกันครับถ้าเราต้องการเพียงตัวเดียวเนี่ยเราเลือกได้ทั้งทั้งเพศผู้และเพศเมียสิ่งที่มันแตกต่างก็คือเจ้าของตอนที่เราฝึกเขาเนี่ยเราฝึกยังไงตอนที่เราเลี้ยงเขารับมาจาก แยกมาจากพ่อแม่รับซื้อมาเนี่ยรับมาเลี้ยงเนี่ยมาถึงเราเนี่ยอยู่ในมือเราตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยมื้อแรกในการป้อนอาหารในการที่เราไปไป take care เขาเนี่ยนะครับหรือไปสอนเขาเนี่ยเราสอนเขาแบบไหนมากกว่าสำหรับมือใหม่ที่ควรจะนำมาเลี้ยงเนี่ยนะผมก็ขอแนะนำให้เป็นอายุประมาณสองสัปดาห์บวกลบสองวันในกรณีที่เราไม่เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนนะครับเลี้ยงเป็นนกกินเองแล้วเนี่ยนะครับและเราอยากจะไปเลี้ยงเป็นนกเชื่องไปฝึกเนี่ยค่อนข้างยากมากๆนะครับเคยได้ยินว่ามีคนสามารถทำได้แต่ก็แค่รายสองรายก็ยังไม่เห็นว่าเขาทำได้ถึงระดับไหนระดับเหมือนกับที่ใช้นกลูกป้อนทำหรือไม่
มันเคยมีไหมคะว่าแบบจับเข้าคู่กันไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่มีลูกสักที
อ่าโดยปกติแล้วถ้าของที่ที่เราจะไม่เกิดกรณีนี้นะครับเพราะว่านกของเราที่เราจับเข้าคู่จะเป็นนกที่เป็นนกรุ่น
อืม
หรือเป็นนกเด็ก
เขาจะมีความเชื่อว่านกพวกเนี้ยต้องเลี้ยงเป็นคู่ถ้าเกิดคู่มันตายมันจะตรอมใจตายตามอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ อันนี้ไม่ครับแม้ทั้งเลิฟเบิร์ดนี่นะมันสามารถที่จะสลับคู่ได้แยกคู่ได้แต่ถ้า ทั้งบ้านมีอยู่หนึ่งคู่แล้วมันตายไปตัวหนึ่ง
อืม
อันนี้คิดหนัก มีโอกาส คือเหงาแต่ถ้าอยู่อย่างของผมเนี่ยอยู่ตัวเดียวมันก็อยู่ได้ครับเพราะมันได้ยินเสียงกรงนู้นกรงนี้มันได้มองเห็นตัวอื่น
เอาเหงา มีกรณีแบบว่านกแบบไปแอบไปชอบนกตัวรังข้างๆมีมีไหมคะ
อันนี้ อันนี้ก็มีเจอครับอันนี้มีเจอนะครับก็แอบไปปิ๊งสาวนะครับข้างๆนะครับแล้วก็กลับมาเห็นอีแก่ของในรังตัวเองและในในกรงตัวเองแล้วไม่พอใจมาตีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราก็ต้องจัดตามความต้องการของเขาเราก็ต้องฉีกไปเข้าคู่กับสาวตัวใหม่ให้เขาถ้าในกรณีที่เรา จะดูว่านกเนี่ยอายุประมาณสักกี่วันเนี่ยนะครับในในกรณีที่ไม่ได้จดบันทึกนะครับเราก็ใช้วิธีดูทางกายภาพนะครับเอาตั้งแต่ขนหนังก่อนเป็นขนหนังยังอยู่ในตอเป็นตอยังอยู่นะแกนขนยังไม่ได้โผล่มาจากหนังอันนี้ก็จะอยู่ประมาณสักเจ็ดวันพอหลังจากนั้นนะเป็นขนหนามก็อยู่ประมาณสิบวันอัพ นะครับพอเริ่มแตกใบพายตรงปลายปลายขนหนามเนี่ยปลายขนหลอดเนี่ยมันมันแตกแตกใบพายออกมาเนี่ยอันนี้ก็จะจะอยู่ประมาณสักประมาณสิบสี่วันพอเริ่มเป็นปลายพู่กันแตกใบพายเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็อยู่สักประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด วันขนเริ่มคุมเริ่มเริ่มเริ่มเห็นขนแตก เกือบเต็มตัวแล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณสักยี่สิบเอ็ดวันสามอาทิตย์นะอัพถ้าปลายปีกเริ่มยาวปลายปีกบินเริ่มยาวอันนี้ก็จะอยู่ประมาณสักสี่สัปดาห์ถ้าหลุดจากนั้นนกบินแล้วเนี่ยเราก็จะไปสังเกตที่ที่ริมฝีปากขอบปากนะครับเพราะนกลูกนกเนี่ยมันจะมีปากอมสีชมพู สภาพอากาศสำหรับนกฟอพัสเนี่ยที่เหมาะสมจริงๆแล้วก็เป็นสภาพอากาศที่มนุษย์ นะหรือคนเราเนี่ยเราชอบ ในกรณีที่มีความต้องการที่อยากจะเลี้ยงในห้องแอร์สามารถทำได้ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นลูกป้อนเลย แต่อาจจะต้องใช้ไฟกกช่วยอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับจนนกเขาเริ่มเก่งขึ้น เราก็อาจจะค่อยๆปรับอุณหภูมิ อุณหภูมิที่เขาอยู่ได้เนี่ยก็คือ ยี่สิบแปด เนี่ยเขาอยู่ได้แน่นอนผม
เขาบอกว่านกฟอพัสเนี่ยมันมีข้อดีที่ว่ามันสามารถ
น่าจะได้
ดูเพศได้ตั้งแต่เด็ก
อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นสีเขียวเป็นเพศผู้ เราจะเห็นว่าถ้าเพศผู้เนี่ยอันนี้เราจะมีขนเป็นสีน้ำเงินม่วง
อืม
อยู่ที่ปีก ใต้ปีกอาจจะยังไม่ค่อยชัดนัก แต่ว่าก็เริ่มเห็นแล้ว กลางหลังเขาเรียกล้ำนะครับตรงนี้ก็จะเห็นอยู่ บางคนก็อาจจะดูที่หางตา หางตาตอนเล็กนี่มันดูยาก มันยังไม่เห็นแน่นอน แต่หางตาก็มีโอกาสผิดพลาดสูง นกบางสีเนี่ยโดยเฉพาะพวกพาสเทลเนี่ยนะตำแหน่งพวกนี้อาจจะดูยาก อาจจะต้องมาดูช่วยที่ใต้ท้องปีก ตัวนี้เป็นสีฟ้าแต่เป็นเพศเมียจะเห็นว่ามันไม่มีสีน้ำเงินม่วงขึ้นมาเห็นไหมครับ
อือฮะ
ถ้าเป็นเพศผู้มันจะขึ้น ยกเว้นสีเหลืองตาแดง อย่างในกรณีที่เป็นลูติโน่เนี่ยเหลืองตาแดงเนี่ยเพศผู้เพศเมียเนี่ยเราก็แยกที่ที่ตำแหน่งเดิม เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเพศเมียเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเป็นเพศผู้เนี่ยมันจะมีแซมขาวขึ้นมานะครับนี่อย่างเนี้ยเราก็จะเริ่มเห็นมีขาวๆนะหรือกลางล้ำตรงนี้ก็จะเป็นขาว
จะเห็นว่าจะมีนกบางตัวจะมีเล็บดำกับเล็บขาว
ครับ
อันนั้นน่ะคืออะไรอะ
อ่า กลุ่มของเล็บนกมีอยู่ด้วยกันสามกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นเล็บดำเล็บดำเนี่ยจะบ่งบอกว่าเป็นนกสีพื้น
อืม
ตาดำนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นเล็บขาวจะบอกว่าเป็นกลุ่มของนกพายกับนกตาแดง
อืม
นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นเล็บออกสีเทาๆไม่ขาวก็ไม่ดำนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มของนกพาสเทล หรือกลุ่ม
อื
American White American Yellow อะไรต่างๆ
ม
ซึ่งก็สามารถดูได้ตั้งแต่ลูกนกเหมือนกัน อาหารสำหรับนกฟอพัสนะครับจริงๆแล้วอาหารหลักก็คือเป็นเม็ดธัญพืชอย่างผมเนี่ยเอามาผสมเองนะครับ แต่ถ้าเราจะซื้อแบบที่ว่าสำเร็จเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าของเบเยอร์นะเป็นเป็นเก้าอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะสิบสามอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณภาพของอาหารเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะซะทีเดียวแต่สามารถใช้ได้นะครับการที่นกนกเราต้องการให้ได้ผลผลิตหรือให้ให้ขนสวยนะครับหรือสมบูรณ์มีความสมบูรณ์เนี่ยมันก็อาจจะจะ ด้อยไปนิดนึงถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็อยากจะแนะนำให้ซื้อเป็นอย่างๆแล้วมาผสมเองแต่ถ้าเลี้ยงตัวเดียวแล้วซื้อเป็นอย่างอย่างละกิโลกิโลก็เลี้ยงกันไปครึ่งปีอ่ะพวกอาหารสดนะครับพวกผักผลไม้เนี่ยนะมันก็สามารถให้ได้เหมือนกันกับนกอื่นผักเนี่ยที่เขาชอบก็จะเป็นผักกาดหอมสิ่งที่ควรที่จะต้องระวังก็คือเรื่องสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอามาให้เขาเนี่ยควรจะแช่ด่างทับทิม นะครับ อย่างน้อยนะ อย่างที่ผมทำเนี่ย ผมก็จะแช่ตั้งแต่เย็นแล้ว แล้วเช้ามาก็ล้างน้ำเปล่านะครับ แล้วค่อย ค่อยไปให้เขา ในการเลี้ยงลูกป้อนของนกฟอพัสเนี่ย สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือเรื่องความสะอาด อาหารลูกป้อนเวลาผสมแล้วเนี่ยนะ เหลือเราก็ควรที่จะทิ้งไป ไม่ควรนำกลับมาใช้ใหม่ วัสดุรองพื้นนะ ควรที่จะหมั่นเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะสะสมนะครับ ใน สิ่งสกปรกอะไรต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดเชื้อโรค อุณหภูมิก็ควรที่จะอยู่ในช่วงประมาณ สาม สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับ ตอนขณะที่เป็นลูกป้อน เนื่องจากว่าเขายังไม่มีขนมาคุม วิธีการอื่นๆที่เลี้ยงในห้องแอร์นะ สำหรับลูกนกฟอพัสเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือเขาจะไม่ให้รับแอร์โดยตรง การที่ไปเอาผ้าไปคลุมเนี่ย มันก็เป็นการช่วยรักษาอุณหภูมิ แสงแดดเนี่ยนะฮะ ที่เหมาะนะครับกับนกเนี่ยก็จะเป็นช่วง แปดโมงถึงสิบโมง บางทีขนนกเนี่ยมันมีความชื้นนะครับ การที่เขาไปได้รับแดดเนี่ยจะทำให้ขน ขนเขาแห้งนะ ความชื้นที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็เป็นตัวที่คอยหมักหมมเชื้อโรคด้วยนะครับ ก่อให้เกิดโรคได้ ในกรณีที่เราอยากจะทราบว่านกเราที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยป่วยหรือไม่ ปกติเขาเคยร้องวันนี้ทั้งวันเนี่ยเขาไม่ร้อง หรือว่า เขาพองขนทั้งวันเลยซึมซุกหัวซุกปีก ถ้าเป็นไปได้ตาดีๆ เราก็อาจจะดูรูจมูก จมูกเปียกมีน้ำมูกไหมนะ ดูมูลนะครับของเขานะครับว่าว่ามีลักษณะเป็นอะไรเหลวหรือเปล่า ลักษณะการกินอาหาร วันหนึ่งเนี่ยเราใส่ไปแล้วมันหมด แต่อีวันเนี้ยใส่ไปมันยังหมดไปแค่ครึ่งเดียว เออ มันก็อาจจะต้องมี มีอะไรผิดปกติแล้ว ในกรณีของไข้หวัดนกสายพันธุ์เก่า เอช ไฟว์ เอ็น วัน มันจะส่งผลทำให้สัตว์ปีกเนี่ยตายตายกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่ใน ในตัวปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ติดตามมาเนี่ยอาจจะมาทางอากาศได้ได้ง่ายๆเลย มันก็พูดยากนะครับว่าว่าเราจะป้องกันอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยก็คือความสะอาด เราพยายามทำให้นกเรามีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ พอภูมิคุ้มกันดีโอกาสที่เชื้อต่างๆที่มันจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเชื้อไข้หวัดนกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยด้วยดี นกลูกป้อนเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นไซส์เริ่มตั้งแต่ประมาณนี้นะฮะสองสัปดาห์บวกลบเนี่ยนะครับก็จะทานอาหารวันละประมาณสามมื้อสามเวลาเช้ากลางวันเย็นห่างกันช่วง หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ในแต่ละมื้อเนี่ยก็จะทานอยู่ในช่วงประมาณ สามถึงห้า ซีซี ถ้าน้อยกว่า สาม ซีซีเนี่ยอันนี้ก็ต้องต้องคอยสังเกตแล้วนกอาจจะมีปัญหา แต่ถ้ามากกว่า ห้า ซีซี ต่อไปในอนาคตเนี่ยนกอาจจะกระเพาะคาบอาหารที่เราใช้นะครับก็จะเป็นอาหารผงสำเร็จรูปของ Nutribird ก็เป็นรุ่น เอ ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะมีความละเอียด เนื่องจากนกตัวมันเล็กนะเราไปใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบการย่อยนะครับเนื้อมันจะหยาบนะครับมันการย่อยกระเพาะนกมันก็อาจจะไม่ไหว เริ่มต้นเราก็ดูดน้ำขึ้นมาประมาณ สามถึงห้า ซีซี มาใส่ภาชนะสำหรับผสมอาหาร ภาชนะผสมอาหารเราก็แนะนำให้ใช้ถ้วยนะลูกอมสมุนไพรที่อยู่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์เซเว่น นะครับเพราะมันจะทำให้ไม่เศษอาหารตัวอาหารที่เราผสมไปเนี่ยไม่ติดภาชนะมากนักเพราะว่าการที่อาหารมันไปติดภาชนะเนี่ยก็จะเกิดความสิ้นเปลืองหลังจากนั้นเราก็จะใช้ช้อนนะสำหรับชงกาแฟเอามาตักอาหาร ซึ่งเราควรที่จะให้อาหารที่ผสมแล้วเนี่ยเหลวกว่านมข้นหวานเล็กน้อยนะเบื้องต้นผมตักสองช้อนแล้วผมก็จะเอาด้ามมันคนคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะดูว่าความข้นเหลวเป็นอย่างไรอย่างนี้ถือว่าได้นะฮะความข้นเหลวเนี่ยอาจจะเติมน้ำได้อีกหน่อยนึงนะครับอุณหภูมิของอาหารที่สำหรับป้อนนกเนี่ยจะไม่ควรเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส นะครับก็จะได้พอดีนี้มาสู่ขั้นตอนการป้อนนะครับการป้อนอาหารนกก็แนะนำไว้ทั้งหมดสามวิธีวิธีที่หนึ่งเลยเราจะใช้ช้อนกาแฟเซเว่นตัวนี้แหละเป็นตัวป้อนรูปร่างเนี่ยมันจะคล้ายกับจะงอยปากของแม่มันเราก็จะตักอาหารขึ้นมาพอตักอาหารขึ้นมาปุ๊บเราก็จับนกนะครับหาผ้ามาวางนะครับให้เขายึดแล้วก็ประคองเราก็จะงัดจะงอยปากนะครับแล้วก็เอียงช้อนประมาณสักสักยี่สิบองศาแล้วค่อยๆป้อนไปอย่าอย่าคาช้อนเดี๋ยวอาหารจะไหลลงไปทำให้เขาสำลักวิธีที่หนึ่งเนี่ยนะจะใกล้เคียงธรรมชาติมากแต่มื้อแรกๆอาจจะลำบากนิดนึงใช้เวลาเยอะนิดนึงเมื่อเขาคุ้นเคยแล้วเนี่ยเขาโชกเป็นเนี่ยมันจะเร็วมากวิธีที่สองเราก็ใช้ dropper เราจับลูกนกแล้วเราเอาเข้าข้างปากแล้วก็ค่อยๆบีบบีบทีละหยดเขาก็จะกลืนนะเมื่อกลืนหมดแล้วเราก็ค่อยป้อนเขาใหม่ นะครับส่วนวิธีที่สามใช้ไส้ไก่ซึ่งมีการรณรงค์ว่าไม่ควรใช้เพราะว่าถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ทางเดินอาหารเนี่ยเป็นแผลเราก็เอาไส้ไก่ต่อกับสลิงนะครับแล้วก็ดูดอาหารขึ้นมานะถ้าเราสังเกตกระเพาะลูกนกกับปากนกมันจะเหมือนคล้ายๆกับก้านร่มเราเอาไส้ไก่ต่อกับสลิงมันก็จะโค้งงอคล้ายๆกันถ้าเราเราก็จับลูกนกขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ทาบท่านี้ นะครับแล้วก็สอดลงไปความยาวไส้ไก่โดยปกติก็จะอยู่ประมาณห้าเซนติเมตรเราก็จะสอดลงไปประมาณสองในสามของความยาวไส้ไก่แล้วเราก็ค่อยๆบีบ เบาๆพร้อมกับเอานิ้วคลำกระเพาะพักนะว่ากระเพาะพักเขาตึงไหมแค่ไหนแต่ถ้าเราสอดลงไปในความยาวประมาณหนึ่งในสามมันจะไปจ่อตรงหลอดลมบีบปุ๊บมันเข้าหลอดลมอันนี้ก็จะตายคามือหลอดลมก็จะอยู่ตรงตรงตรงกลางอย่างนี้ตรงคอพอดีเลยอาหารเขาก็ปิดหลอดลมเวลาเขาจะหายใจเขาปิดหลอดอาหารถ้าในกรณีที่นกไม่สบายมันไม่กินอาหารเองวิธีอย่างเดียวที่จะทำให้นกได้รับอาหารก็คือต้องใช้ไส้ไก่เข้าไป ถ้าเราใช้ไม่เป็นเราไปทำผิดนะแทนที่เราจะไปช่วยนกเราก็ไปทำร้ายนก กระเพาะพักจะอยู่ที่บริเวณนี้ครับเมื่อเราป้อนเสร็จแล้วเนี่ยกระเพาะพักตัวนี้ก็จะมีอาหารอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่เราเหลือไว้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับให้เขาได้มีมีพื้นที่ในการบดย่อยอาหารถ้ามากกว่านั้นนะครับมันก็ทำให้เขาย่อยอาหารไม่ได้อาหารก็จะตกค้างแล้วก็ทำให้ให้เกิดการบูดเสียได้เมื่อป้อนเขาเสร็จเนี่ยนะครับเราควรทำเช็ดทำความสะอาดนะบริเวณปาก เขาอย่าให้มีเศษอาหารติดนะเอาน้ำมาลูบปากเขาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ดูสังเกตดูว่ารูจมูกเขามีเศษอาหารไหม แนะนำเรื่องสุขภาพในการดูลูกนก อันดับแรกเลยเราก็ดูก่อนจมูกตันไหม เห็นรูจมูกสองข้างไหม ถ้าเห็นรูจมูกก็โอเค เรื่องหวัดเรื่องอะไร ระบบทางเดินหายใจเขาไม่มีปัญหา ลูกตากลมใส ตัว กลมมีเนื้อ ถามว่าผอมหรืออ้วน เราก็ได้จับบริเวณข้างขาเขา ตรงนี้คือคือส่วนที่เป็นตัวลำตัวเขา แล้วก็ก้นสะอาดไม่มีขี้อุจจาระติดก้น ถ้าดูว่านกป่วยหรือไม่ป่วยดูจากขี้นะมูลมูลของเขาก็จะต้องเป็นหลอดเป็นเส้น
นกฟอพันเนี่ยเป็นนกอยู่ในกลุ่มนกแก้วเขาพูดได้ไหมคะ
ครับ สำหรับนกฟอพัสที่พูดได้เนี่ยในคลิปต่างประเทศมีพูดชัดๆเนี่ยก็ได้แค่ สองสาม ประโยคเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่ สองสาม คลิปที่ที่ที่ search เจอมีโอกาส search เจอนะครับ ส่วนในเมืองไทยเนี่ยนะครับ ผมเองยังไม่เคยได้ยินกับหู แต่ลูกค้าผมเนี่ยนะก็มีมีไปสอนพูดคำว่าแก้วจ๋าเนี่ย พูดได้ไอ้คำแนะนำของฝรั่งเขาจะแนะนำให้ฝึกตอนเช้าถ้าจะสอนพูด
เพราะอะไรคะเขามีบอกเหตุผลไหมคะ
ผมผมไม่ไม่ค่อยแน่ใจ
เหมือนแบบคนเราเวลาตื่นแล้วมันจะไบรท์อะไรอย่างเงี้ย
นะมัน อ่ามันเฟสอ่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาอยากจะแหมต้องการให้นกพูดมากๆเลย
ครับ
เดี๋ยวเราเราอัดเสียงไว้ดีกว่าแล้วกด repeat มันทั้งวันเลยให้เรียกชื่อแก้วจ๋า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 แบบเหมือนกรอกหูทุกวันเนี้ยเขาจะพูดออกมาได้ไหมคะ
ครับ ครับครับ วนทั้งวันเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ไม่ได้
นกมันอาจจะหลอน
อ่าเพราะว่ามันผิดธรรมชาติใช่ไหมครับนะมันต้องร้องเป็นเสียงอื่นเสียงนกของมันเองบ้างนะครับผมคิดว่านะ
อ๋อ คือนกแก้วอ่ะมันชอบกัด
ครับ
กัดอยากรู้มากเลยว่าที่มันกัดอ่ะเพราะอะไรเพราะมันหงุดหงิดหรือมันต้องการอะไรคะ
เพราะว่าในธรรมชาติจริงๆเนี่ยนะเขาจะต้องไปขุดรัง
อ๋อ
นะต้องไปหากินเม็ดธัญพืชต้องไปขุดรังทำรังอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้งอยปากเนี่ยมันมันเป็นสัญชาตญาณของเขาอยู่ไอ้ที่เรื่องกัดมันก็มีวิธีการแก้ นะครับพอพอเขาเริ่มกัดเราตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยตอนที่เป็นลูกป้อนเนี่ยครั้งแรกเลยมาแงบแงบแงบเราก็จับขึ้นมือแล้วก็ลูบหัวเขาเกาแก้มเขา
อืม
ถ้าเขากัดปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ขึ้นมาให้เราลูบหัวเกาแก้มเพราะฉะนั้นต่อไปในเวลานั้นปุ๊บเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะมาแงบนิดนึงเพื่อที่จะมาออซ้อเรา
อ๋อ
นะครับมาขอความสนใจ
ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวเรากลับไปต่อที่สตูนะคะเดี๋ยวจะมีอะไรเด็ดๆให้ดูอีกค่ะ ว่าจะมาแนะนำเรื่องอุปกรณ์ในการเลี้ยงนกนะคะเอาแบบพื้นๆเลยดีกว่าที่ต้องแนะนำเพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวตอนแรกที่จะเข้าไปร้านขายอุปกรณ์สัตว์คืองงมากอุปกรณ์มันเยอะมากคุณผู้ชมมันมีตั้งแต่นกแบบนกทุกอย่างอ่ะมันจะมารวมกันอยู่ในเชลฟ์เดียวหมดเลยตั้งแต่นกแก้วนกแบบนกกินแมลงนกประหลอดหัวโขนเพียบเยอะไปหมดฉะนั้นเดี๋ยวก็จะขอคัดมาเฉพาะเอาที่มันจำเป็นจริงๆนะเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเงินแบบว่า
เตลิดไปไกลกันนะคะ เนื่องจากเราเองก็มีประสบการณ์เสียตังค์เตลิดไปไกลแล้ว เพราะไม่รู้ว่าจะหยิบชิ้นไหนก่อนดี บางทีเจ้าของร้านถาม เอ่อ จะเอาอะไรยังตอบเขาไม่ได้เลยค่ะว่าจะเอาอะไรดี เพราะว่ามันมันเยอะไปหมดโดยเฉพาะแบบพวกอุปกรณ์ตกแต่งกรงเนี่ยมันจะละลานตามาก อย่างแรกเลยนะคะก็คือของเล่น เพราะว่านกแก้วฟอพัสเนี่ยเป็นนกที่ชอบของเล่นมาก เขาจะมีปฏิกิริยาแบบของของเล่นมากเลยเนี่ย จะช่วยเขาในเรื่องการแบบฝึกพัฒนาการฝึกอะไรของเขาได้เยอะให้เขาคลายเครียดค่ะ เขาจะได้กัดพวกนี้แทนไม่ต้องมากัดเราแทน นี่เขาเรียกว่า millet เปมันเป็นธัญพืชอะไร <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่านกเนี่ยจะชอบมากคลั่งไคล้มันมาก เพราะว่าเออมันจะมีลักษณะแบบธรรมชาติอ่ะจะแขวนไว้ให้นกหัดกัดแท้เนี่ยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นอาหารไข่ จริงๆอาหารไข่แบบที่มันเป็นยี่ห้อก็มีนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันแพงแล้วก็มันปริมาณมันเยอะมากเลยอ่ะ ฉะนั้นเราก็จะซื้อแบบที่เขาแบ่งขายมาจะเสริมสร้างโปรตีน ต่อไปเป็นผงชมพูนะคะ ผงชมพูนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของแร่ธาตุ คุณสามารถเข้าไปที่ร้านขายอุปกรณ์สำหรับนกเนี่ย แล้วก็พูดได้เลยว่าพี่คะขอผงชมพูค่ะ ผงชมพูนี่เราก็จะใช้ให้กินเพียวก็ได้ค่ะ จะโรยใส่เหมือนแบบอาหารญี่ปุ่นนะที่มันจะไว้ใช้โรยข้าวกันก็ได้ใช้ได้เหมือนกัน เพราะจะเป็นเรื่องของแร่ธาตุ เพราะว่านกเนี่ยเหมือนเขารู้ว่าเขาขาดอะไรเขาจะไปกินอันนั้น เมืองไทยเราเนี่ยมันยังไม่มีอาหารที่เป็นของนกฟอพัสจริงๆ นี่เราก็จะใช้เนี่ยเป็นอาหารสำหรับนกแก้วนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นพวกแบบเมล็ดพืชธัญพืชต่างๆ ลิ้นทะเลกลิ่นเหม็นมากคุณผู้ชม คือจับแล้วก็ต้องรีบไปล้างมือนะคะ ช่วยในเรื่องของแคลเซียมเหมือนกัน ต่ออุปกรณ์หลักนะคะที่ไม่มีไม่ได้เลยก็คือเรื่องของกรงค่ะ กรงนกควรจะมีขนาดใหญ่พอสมควร เพื่อว่านกจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะคะ การตกแต่งกรงมันต้องมีค่ะ เพราะว่าเขาเป็นนกที่ชอบเล่นของเล่นก็ต้องต้องมีคอน คอนที่สำคัญนะคะ ต้องมีคอนให้เขาเกาะบ้าง คอนก็ต้องเหมาะสมกับตัวของเขาด้วยเหมือนกัน นี่ก็จะมีทั้งคอนสำหรับลับปากแล้วก็ลับเล็บเลย เวลาเขามากัดเราจะได้ไม่เจ็บมาก อีกอย่างหนึ่งเป็นรังเพาะ รังเพาะนี่จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่เบลเอาไว้เพื่อว่าเวลาที่เกิดสมมติตอนกลางคืนเนี้ย อากาศมันเปลี่ยนกระทันหัน เช่นแบบฝนตกเนี้ย ในนี้มันจะอุ่น เขาจะเข้าได้ เข้าไปหลบกันได้ กรงนกส่วนส่วนมากของบ้านเราอ่ะ มันจะไม่มีไอ้นี่อ่ะ ซึ่งเขาเรียกว่า seed guard นกมันจะเป็นสัตว์ที่กินได้กระจุยกระจายมากเลย มันยังไงมันก็ต้องกระจายอ่ะ การไม่เมล็ดพืชหกเลอะเทอะ มันจะชวนมดแมลงจิ้งจกอะไรนี้ให้เข้ามาเยอะมาก สำหรับตัวเบลเบลว่ามันเหมาะนะ แต่บางคนเขาต้องการกรงที่มันมันเป็นกรงบินหรือว่ากรงใหญ่กว่านี้ก็ หรือว่าเป็นกรงทั่วไปที่มีแค่เก๊ะอย่างเดียวก็ ก็ได้ค่ะแล้วแต่ อุปกรณ์ใส่อาหารเบลจะใช้เป็นแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่านกเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินได้กระจุยกระจายมาก นกมันจะได้แบบกินน้ำน้ำก็สะอาดไม่มีฝุ่นละอองลงไป เพราะอย่างที่นกบางทีนกเขาจะแบบขับถ่ายมันก็ลงไปในน้ำหมดเนี้ย อันนี้มันจะช่วยได้ ข้อเสียของอันนี้ก็คือว่าอาหารมันจะไหลไม่ทันใจเขา ถ้าเกิดว่าให้กินเป็นใส่ในถ้วยเงี้ย มันจะทันใจเขามากกว่าเขาจะแบบลงไปลุยกับมันเลยมากกว่า ต่อไปเป็นหมวดอุปกรณ์ยุ้มหยิม เราควรจะมีตะกร้า
หรือกล่องพลาสติกที่เขาไว้ใส่พวกใส่เต่าอะนะคะ แล้วก็มีนี่ที่วัดอุณหภูมิ ในกรณีที่นกป่วยเนี่ยเราจะต้องแยก เมื่อเราแยกแล้วเนี่ยเราจะเอาเขามาใส่แบบตะกร้าเพียวๆเลยเนี่ยไม่ได้ ต้องมีนี่ด้วยขี้เลื่อย ช่วยในการดูดซับปัสสาวะอุจจาระต่างๆของนกนะคะ คือบางคนเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยเลี้ยงนกในห้องแอร์เราเลี้ยงได้อย่าให้ไปโดนโดนลมโดนอะไรโดยตรงเงี้ย แต่ว่าจะบอกว่าซื้อนะคะโคมไฟและหลอดไฟที่จะใช้นะคะ ก็เป็นนี่ทังสเตน สามารถใช้ได้ตั้งแต่ ห้า วัตต์นะคะ แล้วก็หรือสูงสุดก็คือ สี่สิบ วัตต์ ร้อนกว่านั้นไม่แนะนำแล้ว เพราะว่านกไหม้ค่ะ อย่างเบลใช้ สี่สิบ วัตต์เนี่ย ก็ต้องเอาหางออกมา แล้วก็ต้องคอยดูเป็นประจำว่าให้มันอยู่ประมาณ สามสิบห้า จะดี สำหรับนกป่วยนะคะ บางคนถามว่าใช้หลอดตะเกียบได้ไหม ลองแล้วค่ะ ไม่ได้ผลอะไรเลย ความร้อนไม่มี มีแต่ความสว่างอย่างเดียว สว่างโล่เลย ประหยัดไฟด้วย แต่ความร้อนความอบอุ่นใดๆ ไม่มีเลยค่ะ เลิศที่สุด ไม่เหมาะในการแบบใช้กกไฟนะคะ ยาสามัญประจำบ้าน แต่จริงยาเนี่ยจะไม่แนะนำให้ใช้ถ้ามันยังไม่ถึงขีด ที่ว่าจะต้องให้จริง เพราะว่านกฟอพัสเนี่ยเขาเล็กมาก การแบบผสมยาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันผิดโดสไป เดี๋ยวนกมันจะเกิดอาการแบบ ถ้าไม่น็อกยาก็คืออีกอย่างหนึ่งคือดื้อยาค่ะ กลายเป็นว่าเราต้องให้เป็นจำนวนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ยาประจำก็จะมีนี่ค่ะ เป็นยาไบโอ บี สิบสอง จะช่วยในเรื่องหวัด อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือนี่ค่ะ ด็อกซี่ไซคลีน แกะแล้วเอาผงอะในนั้นออกมาผสมน้ำ ส่วนอัตราส่วนการผสมนี่ไปหาอ่านเอาในเน็ตเองนะ ว่าค่อนข้างจะจะละเอียด อ่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นยาคน หาซื้อได้ตามร้านยาคนเลยนี่ ให้สำหรับนกโต แต่ถ้าเป็นนกเด็กเด็กก็เป็นพวกแบบไบโซวอนเงี้ยโอเคได้ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานทั้งหมดเลยนะคะ ที่เพื่อนๆจะต้องมีไว้เลยดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยเราจะขอขอบคุณเพื่อนๆในแฟนเพจมากเลยว่าที่แนะนำให้รู้จักกับนกตัวนี้ เอ่ยชื่อเลยละกันนะคะ เป็นคุณสามนะคะ ที่มาแนะนำว่าลองทำเกี่ยวกับนกตัวนี้ดูสิ เพราะก่อนหน้านั้นน่ะโบบอกเลยว่าเบลจะไม่ค่อยสนใจสัตว์ปีก เพราะว่าเบลมีความเชื่ออย่างนึงที่ว่าเบลไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ที่เล่นด้วยไม่ได้ คือก่อนหน้านี้เบลจะมองว่านกอ่ะมันอยู่ได้แต่ในกรงไง ยังไม่รู้ว่ามันมีนกที่แบบเฮ้ยเราสามารถเอามาเล่นได้นะ เราสามารถเอามาอะไรอย่างนี้ได้นะ ภาพแรกที่เห็นก็คือเฮ้ยทำไมเขาเอานกมาเล่นข้างนอกได้ด้วย เอาไปที่สวนได้ไงอ่ะ แล้ววิธีการดีดนิ้วแล้วแบบเป่านกหวีดแล้วเรียกมาได้ไงอ่ะ คืออยากจะบอกว่าเฮ้ยประทับใจมาก ประทับใจจนแบบต้องโทรไปคุย โทรไปคุยแล้วก็รู้สึกสนใจ แล้วก็ค่อยๆอ่านศึกษาดู ได้รู้จักกับมันจริงๆก็แบบมันมีเสน่ห์มากคุณผู้ชม มันไม่มี มันไม่มีกลิ่นอะนกฟอพัสเป็นนกที่กลิ่นน้อยมาก แทบจะไม่มีกลิ่นเลย และเสียงอะก็ไม่เหมือนนกแก้วทั่วๆไป คือนกแก้วมันจะแควกแควกแควก แต่ฟอพัสเนี่ยก็จะเป็นนก เป็นนกมุ้งมิ้งอะค่ะ ขอใช้คำนี้ดีกว่า มันจะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง แล้วแบบขี้อ้อนสุดๆ สำหรับเรื่องของนกฟอพัสก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกใจของทุกคนมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆ
สนใจสัตว์ชนิดไหนไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีกหรือว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์เลื้อยคลานอะไรก็ได้ก็เข้ามาแนะนำเบลได้ที่แฟนเพจนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ก็น่าจะอิ่มแล้วสำหรับนกฟอพัสและเทปหน้าเรามาเจอกันนะคะจะเป็นตัวอะไรนั้นเดี๋ยวรู้กันเทปหน้าค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ